ตำบักถั่ว อืม
แซ่บบ่ เอา อืม
ชอบ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้ามาพ้อกันคือเก่ากับช่อง
สวัสดีจ้า
Phurita Chanel มื้อนี้พามากินตำบักถั่วจ้านี่กับย่างย่างหมู ย่างหมูแล้วใหม่ๆร้อนๆเลยจ้ากับตำบักถั่วกับข้าวเหนียว มาจ้าพี่น้องจ้ามาแซ่บๆนัวๆนำกันจ้า หมูติดมัน ครับ
น้ำตึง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 อยู่ อืม
มาจ้าพี่น้อง กินข้าวนำกัน บรรยากาศ ยามมื้อแลงคือเก่า ช่วงห้าโมงแลงจ้าจั่งบ่มีแดด อืม
อืม แต่ว่าอิสปิ แซ่บครับ
ตำบักถั่ว บ่ได้กินโดนก็แซ่บอยู่
แซ่บครับ อร่อยอีหลี อืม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  จับปิ
หนูคือบ่กิน
ฮะ
หือ หนูคือบ่กิน
แต่ว่าอิสปิ
ความตังคือบ่กิน
ห่วงหมา
เอ้า
กับมันมาบนน่ะ
อืม
อืมเอาอีกบ่อืม อ่ะ เอาหมูมาด้วย
เว้าม่วนม่วน
เอาหมูมาแน่
เอาหมูให้เอาหมูให้หนูแหน่แม่เว้าดีดี
เอามาให้แม่แม่
เว้าม่วนม่วน
อืม แกะกุ้งให้เรา แกะหัวกุ้ง
แกะกุ้งให้หนูหน่อยค่ะ
แกะกุ้งให้เยอะเลยค่ะ
อืม นัวหมูบ่
แซ่บจ้าฮะ
ไม่ได้กินไหมลูก ข้าวใส่น้ำเด้อ
แซ่บจ้า
<coughs>
เอาอีกให้ได้ปะ ได้ แซ่บขนาดนั้นเลยติ อืม
อืม มันสิได้กินลูกชิ้นบ่ล่ะ
อืม อันนี้ลำเนี่ยใช่ไหม
อิ่มหมู
นี่แหละ อิ่มไปนี่
อืม อืมเนี่ย
นี่แหม่ สปีมึงนั่น เอา
มันยำได้อยู่ติลูก
แม่น
บ่คาคอมันติ
หื
หืม
กระเบิงมันหยามตัว
บ่คาคอหมาติ
กระเบิง กระเบิงมันดีๆมันหยามอยู่แหม่
อืม
อืม อืมไง อ่ะไปกุ้งหัวโตๆ อืม อ่ะเอาอีกบ่ แซ่บเนาะ อีชอปปี้แซ่บบ่แซ่บจ้า
อืม
แซ่บจ้า แซ่บอี
แซ่บอีหลี
ที่ใจดีกินน่ะ อืม นี่แม่เห็นบอลน่ะ
ปวดฟันจังเลย
มา
เผ็ด <coughs>
อ่ะ นี่
มื้อนี้หิวข้าวแรงจ้าพี่น้อง บ่เว้าหยังเลยใส่อย่างเดียว
อ่ะชอปปี้
หิวข้าว
นี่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  นี่นี่อ่ะ โอ้ อ่ะ มา
อืม
อ่ะเขาจ้า
หนูอิ่มแล้วติ
เสียบบ่
หือ
เสียบบ่
อำตัง
ฮะ เสียบ
หนูอิ่มแล้วติลูก
บ่
หนูคือบ่กิน
อุ้ยกูตกใจหมดเอาไป
หนูคือบ่กิน หือ
กินดู
หิวหยัง
กินจับปุ๊บปะปุ๊บปะ
หมูติ
ปุ๊บปะ ปุ๊บปะปุ๊บปะ ปะ มันเป็นตะเพชรแท้
มันคือ
หนูจริงๆหนูชอบผู้หญิงเพราะว่ามันเป็นเพื่อนหนูกันไอ้นี่เด้ ขอนี่อันนี้อยากกิน
อืมเอาไปหมา
บ่ได้เอาไป แบ่งให้แน่ กินว่าอีทับปีอะ
อืมบอกเอาไปหมา
ใจลือโตนมันแน่
ให้คนกินอิ่มก่อนจะให้มัน
ทับปี เฮ็ดหยังเนี่ย
อืม
ชัปปี้นี่ไหมนี่นี่นี่บ่บ่บ่ บ่อย่าไฟอย่าไฟอีชัปปี้อย่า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  หมายถึงนี่ไหมนี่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  นี่อีชัปปี้
อืม